สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า อันเมื่อนี้ป้าเกสิมาตำพริกน้ำปลาเด้อจ้า พริกน้ำปลาเฉยๆนะจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็ต้มผักจ้าผักต้มไว้แล้วจ้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ แล้วก็ หมูทอดจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ป้าเกศตำก่อนเด้อจ้ามันจะไม่ได้เสียเวลาพี่น้องปองป่ายทั้งเอาเดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกทีนะจ้าพี่น้องจ๋า เอาพี่น้องจ๋าบัดนี้ป้าเกศกันมาใส่ ผงนัวนะคะผงนัว ตามใจฉันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ชอบป้าเกศน้อยนะจ๊ะ จัดไปจัดไป มันก็คือแจ่วปลาร้าเขานั่นแหละจ้าพี่น้องจ๋าแต่คนภาคกลางเรียกว่าเดี๋ยวตัดอันน้ำตาลจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มันก็คือแจ่วพริกสดเขานั่นแหละพี่น้องเนาะ แตกต่างที่เขาไม่ได้ใส่ปลาร้าเท่านั้นละ แล้วก็มะนาวใส่ไปนะจ๊ะไม่ต้องเปรี้ยวมากนะจ๊ะ เพื่อมากินกับหมูทอดเด้อพี่น้องเด้อผักต้ม ทำไมถึงป้าเกศทำเยอะแม่นบ่นะพี่น้องจ๋าลูกป้าเกศหลายเลยจ้า เธอเธอลังเศร้าอันเห็นน้ำพริกกับลูกกับบอกแม่เดี๋ยวไปใส่ที่ทำงานสักหน่อยนะไปกินที่ทำงานสักหน่อย เอาเอาใส่สักหน่อยเลยจ้าพี่น้องจ๋ากันชวนจ้า น้ำปลาจ้าน้ำปลาน้ำปลาใส่ไปนะจ๊ะ พริกน้ำปลาคนไทยเอิ้นพริกน้ำปลาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กระตำจนเมื่อยน่ะจ้าพี่น้องจ๋า ฉัน ให้หมดเลยจ้าพี่น้องจ๋าไม่ต้องเหลือไว้แล้วเนาะ อยู่เมืองไทยอุดมสมบูรณ์พูนสุข น้ำปลาใส่ไปน้ำเอ้า my god my Buddha help me ผิด น้ำปลากระเด็นเส้นสั้นออกจาก ไอ้นี่แล้วนะจ๊ะ จะเค็มไปหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยกๆมันจักหน่อยกันเด้อจ้ะ เออพอดีเลย อีกจังหน่อยกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แซ่บจ้ะ โอ้ยแซ่บซวงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เอาดูสีสันหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋าดูสีสันหน่อยนะจ๊ะ เอาดูสีสันในครกก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นทั้งใส่ได้จ้า อันนี้ป้าเกดจะเทใส่ในถ้วยก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า โอเคโอเค เทใส่ในถ้วยก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ต้องเอาให้หมดนะจ้าพี่น้องจ๋า อยู่ต่างประเทศพริกก็แพงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จัดไปจัดไป จัดไปอย่าให้เสียจัดไปให้เสียเอาเดี๋ยวมาดูกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าบัดนี้ป้าเกดจะมาหมูทอดก่อนเลยจ้ะ เอาลงก่อนเลยจ้ะกระทะก็คงสีห่อแล้วจ้ะ <coughs> ไม่กอดมาบุดา I love you อยู่เลยเลยจ้ะป้าเกดก็คือมักหมูเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเนาะกระเทียมพริกไทย แล้วก็ ซอสหอยนะจ๊ะ รสดีจ้าพี่น้องจ๋า น้ำมันพืชนิดหน่อยนะจ๊ะ เกลือจ้ะเกลือ น้ำตาลเล็กน้อยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ขาดเสียเสียไม่ได้นะจ๊ะแป้งจ้ะแป้งใส่ไปเล็กน้อยนะจ๊ะ ใส่เพื่ออะไรเหรอคะพี่น้อง ใส่เพื่อให้มันไม่ได้ติดกระทะจ้ะพี่น้องจ๋า อ้าวใส่ไปก่อนนะจ้าพี่น้องจ๋า ไฟอาจจะไม่รุนแรงเท่าที่ควรนะจ๊ะ จัดอยู่เรื่อยเลยจ้าพี่เกดจัดอยู่เรื่อยจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ไปนะจ๊ะใส่ไป หมูกระเทียมพริกไทยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องบอกอะไรมากมายก่ายกองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าทุกคนเฮ็ดได้อยู่แล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่ได้แปลกประหลาดอะไรเด้อจ้ะแต่ก็อยากเว้าจ้ะพี่น้องจ๋า ผีเจาะปากจ้ะพี่น้องจ๋าเอาเอาอีกจักหน่อยมาเบิ่งกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เอาโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ หมูก็เหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าเกดก็จะ จัดใส่จานก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มาเบิ่งกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หมูก็ได้ทีแล้วจ้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊ะไม่เสียเวลาการรอคอยปิดแก๊สก่อนขั้นแรกนะจ๊ะ เอาไว้เวลาไปจัดจ้า อ้าวสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าแล้วแล้ว น้ำพริก น้ำพริกน้ำปลาผักต้มนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็หมูทอดจ้าหมูทอดกระเทียมพริกไทยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเอาพี่น้องปองปายจ้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ประเกตได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มันเมื่อยหลายจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า รักและ love ๆนะจ้าทุกบ้านทุกช่องนะจ้าเข้ามาแล้วก็กด love กดไลค์ประเกตได้เด้อจ้า ป้าเกดก็ได้แต่คำขอโอ้ยลืมอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยปึกหลายจ้ะพี่น้องจ๋าเอาจ้าพี่น้องจ๋าขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณขอบคุณ thank you very much.